ผมชื่อเอกครับ เกิดและโตที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในอีสานตอนเหนือ หมู่บ้านผมอยู่กลางทุ่งนา โอบล้อมด้วยภูเขาไกลๆ มีลำน้ำสายเล็กไหลผ่าน แต่สิ่งที่เป็นเหมือนหัวใจของหมู่บ้านเรามาตั้งแต่โบราณ ก็คือบ่อเกลือ บ่อนี้มันไม่ใช่แค่บ่อธรรมดาธรรมดา ที่เอาไว้ขุดน้ำกินหรือน้ำใช้ แต่เป็นบ่อที่มีน้ำเค็มเหมือนทะเล แปลกไหมนะครับ ทั้งที่รอบๆเป็นนาเขียวๆธรรมดา แต่พอขุดลงไปตรงนั้น กลายเป็นบ่อน้ำเค็มที่มีรสเกลือเข้มข้น คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าว่า บ่อนี้อยู่มานานกว่า100 ปีแล้ว รุ่นปู่ รุ่นทวดก็เคยใช้ตักน้ำเกลือ มาต้มเป็นเกลือแกงกินใช้กันทั้งหมู่บ้าน จนกลายเป็นที่พึ่งสำคัญของคนแถวนี้ ใครอยากได้เกลือก็ต้องมาที่นี่ แต่บ่อเกลือนี้มันไม่เคยเป็นของใคร มันเหมือนมีเจ้าของอยู่แล้ว ที่ไม่ใช่คน ตั้งแต่ผมจำได้ เวลาจะมีงานบุญหมู่บ้าน หรืองานใหญ่ๆ อย่างบุญบั้งไฟ บุญเข้าพรรษา ผู้ใหญ่เขาจะต้องมีพิธีเลี้ยงผีบ่อเกลือทุกครั้ง เอาไก่ต้มเหล้าขาว ดอกไม้ธูปเทียนไปวางไว้ข้างๆบ่อ และก็พึมพำบอกกล่าวว่า เจ้าของบ่อ ขอให้ผู้ข้าอยู่เย็นเป็นสุข เหมือนเป็นธรรมเนียมที่ไม่มีใครกล้าละเว้น แต่เรื่องที่ทำให้เด็กๆอย่างผมขนลุกตั้งแต่เล็กก็คือ บ่อนี้มันเคยเอาคนไปหลายครั้งแล้ว ใช่ครับ ผมพูดไม่ผิดเลย มันเอาคนไปจริงๆ ทุกๆ 2-3 ปี จะมีคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย แปลกตรงที่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็ก หรือไม่ก็คนเมาที่เดินผ่านตอนกลางคืน คนแก่บางคนเขาบอกว่า มันหิว พอถึงเวลาก็ต้องเอาคนลงไปอยู่เป็นเพื่อนมัน สมัยผมยังเล็ก แม่เคยเล่าเรื่องผู้หญิงคนหนึ่ง อายุราวๆ 18-19 ปี หายไปหลังกลับจากงานบุญกฐินกลางคืน เพื่อนที่เดินกลับมาด้วยก็เล่าว่า เธอเหมือนถูกเรียก หยุดยืนมองบ่ออยู่พักหนึ่ง ก่อนเดินลงไปเอง ทั้งที่ตอนนั้นน้ำมันลึกถึงเอว พอรู้ตัวอีกที คนก็หายไปแล้ว เหลือแต่รองเท้าแตะคู่หนึ่งวางอยู่ตรงขอบบ่อ หลังจากนั้นทั้งหมู่บ้านต้องทำพิธีใหญ่ มีการเชิญอาจารย์มาปลุกเสก บอกว่าต้องส่งข้าวส่งน้ำให้เจ้าของบ่อ ไม่งั้นมันจะเอาคนไปอีก ฟังดูเหมือนเรื่องเล่าเก่าๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าคนแถวบ้านผมไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ่อนี้กลางคืนหรอก ต่อให้ผู้ชายตัวโตแค่ไหนก็ตาม ผมเองก็เหมือนกัน ถึงจะไม่ค่อยเชื่อมาก แต่พอเดินผ่านทีไร ขนมันลุกซู่ทุกที เหมือนมีใครมองมาจากก้นบ่อ กลิ่นที่ลอยขึ้นมา ก็ไม่ใช่กลิ่นน้ำปกติ มันจะออกคาวๆเค็มๆปนกัน จนบางที คลื่นไส้ บรรยากาศรอบบ่อก็เงียบกว่าที่อื่น ทั้งที่อยู่กลางหมู่บ้านแท้ๆ แต่พอเข้าไปใกล้ๆ จะได้ยินแต่เสียงลมพัดกับเสียงน้ำหยดเบาๆ มันเหมือนเวลาเข้าไปในวัดร้างกลางป่า รู้สึกกดๆอึดอัดๆแบบอธิบายไม่ถูก ความรู้สึกของผมกับบ่อเนี้ย มันเปลี่ยนไปหลังคืนหนึ่ง เป็นคืนหลังจากงานบุญพระเวทที่หมู่บ้านจัดกันทุกปี ตอนนั้นผมกับเพื่อนเมากันนิดหน่อยกำลังจะเดินกลับบ้าน ต้องผ่านบ่อเกลือพอดี พวกเพื่อนผมก็แซวกันเล่นๆว่า เฮ้ยเอก มึงกล้าส่องไฟลงไปไหมเดี๋ยวผีบ่อมึงกวักมึงไปนะเว้ย ผมหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ในใจจริงๆ คือโคตรไม่อยากเข้าใกล้เลย แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เพราะทันทีที่เดินถึงตรงนั้น มันกลับมีเสียงแปลกๆ ดังขึ้นมาจากบ่อ เสียงเหมือนคน กระซิบเบาๆ ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เสียงกบ เสียงปลา เสียงลม เพราะมันชัดเจนเกินไป เอก เอก ผมได้ยินชื่อผมเอง ใช่ครับ มันเรียกชื่อผม เพื่อนผมอีกสองคนยืนข้างๆยังงงว่าเสียงใคร บางคนบอกว่าหูแว่ว แต่ผมรู้สึกได้เลยว่ามันดังขึ้นมาจากก้นบ่อ ตอนนั้นเองที่กลิ่นคาวแรงขึ้นมาเหมือนเลือดสดๆผสมกับเกลือ ขึ้นจมูกจนแทบอาเจียน เพื่อนผมรีบล้างแอ่งแล้วบอกว่า ไปไปอย่าอยู่ตรงนี้นาน แต่ผมกลับยืนขาแข็ง เหมือนถูกสะกด ตอนที่เงยหน้าขึ้นไป ผมเห็นเป็นเงาผู้หญิงผมยาวนั่งข้างบ่อกำลังเอามือจุ่มลงไปในน้ำแล้วเงยหน้าขึ้นมา มองตรงมาที่ผม พริบตานั้น ไฟฉายดับวูบ ผมหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ขาสั่นเหมือนเป็นตะคริว แล้วทุกอย่างก็มืดไป คืนนั้นผมกลับมาถึงบ้านอย่างที่ไม่รู้ตัวว่ามาได้ยังไง รู้ตัวอีกทีก็เช้าพอดี แล้วสิ่งที่ทำให้ผมไม่กล้าลืมเลยคือ ฝันเมื่อคืน ผมฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมนั่งอยู่ริมบ่อ ร้องไห้ แล้วก็พูดเบาๆว่า ลงมาหากู ลงมาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อย ผมสะดุ้งตื่นทั้งน้ำตาไหล ขนแขนตั้งชันทั้งตัว แล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมต้องเล่าเรื่องนี้ต่อให้ทุกคนฟัง
หลังจากคืนนั้นที่ผมฝันเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งร้องไห้ข้างบ่อเกลือ ความรู้สึกของผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เวลาผ่านบ่อนี้ทีไร มันไม่ใช่แค่ความกลัวแบบเด็กๆแล้ว แต่มันเหมือนมีแรงดึงบางอย่างคอยสะกดให้ต้องหันไปมองอยู่ตลอด ทุกครั้งที่แค่เหลือบสายตาไป จะเห็นเงาดำๆเหมือนคนยืนอยู่บ้าง เห็นเงาผมปลิวตามลมบ้าง แต่พอเพ่งมองกลับไม่เจออะไรเลย แม่ผมสังเกตได้เพราะปกติ ผมไม่ใช่คนกลัวอะไรง่ายๆ วันนั้นแกถามผมว่า เอ็กช่วงนี้ถ้าไม่น่าซีดๆมึงเป็นบอ ผมก็ไม่กล้าบอกหรอกครับ ว่าผีมันเรียกชื่อผม ไม่งั้นแม่คงด่าเอาว่าหลอนเอง ก็เลยอ้างไปว่าเรียนหนักนอนไม่พอ แต่ความจริงคือตั้งแต่คืนนั้นผมเริ่มนอนไม่ค่อยหลับเลย พอเข้าหน้าฝน หมู่บ้านผมจะครึกครื้นกว่าปกติ เพราะชาวบ้านได้พักจากการทำนา คนเฒ่าคนแก่ก็จะมานั่งคุยกันที่ศาลากลางหมู่บ้าน เด็กๆก็วิ่งเล่นกัน แต่ปีนั้นมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นครับ มีเด็กชายคนหนึ่งหายไป ชื่อว่าโอ อายุแค่10 ขวบเอง โอเป็นเด็กซนๆ วิ่งเล่นไปทั่วหมู่บ้าน วันนั้นแม่เขาบอกว่า เห็นลูกออกไปจับแมงกระชอนแถวคันนา พอตกเย็นก็ไม่กลับบ้านแล้ว ชาวบ้านช่วยกันออกตามหากันทั้งคืน ใช้ไฟฉายส่องทั้งทุ่งนา ทั้งคูน้ำ แต่ไม่เจอแม้แต่ร่องรอย จนกระทั่งมีคนเฒ่าคนหนึ่งพูดขึ้นมาเบาๆว่า ไปเบิ่งแถววอเกือเบิ่งบอ เดี๋ยวซุ้มผีมาสิเอาเด็กไปอีก ทุกคนเงียบเลยครับ ไม่มีใครอยากพูดถึงบ่อนนั้น แต่มันก็เหมือนหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช้ามืดมันต่อมากลุ่มผู้ใหญ่จึงพากันไปที่บ่อเกลือ พร้อมพระในหมู่บ้านหนึ่งรูป ถือสายสิญจน์สวดมนต์ไปรอบๆ พอเดินไปถึงขอบบ่อ สิ่งที่เห็นคือ รองเท้าแตะคู่เล็กๆ วางอยู่ริมบ่อพอดี ใช่ครับ มันคือรองเท้าของโอ แม่โอร้องไห้แทบขาดใจ บอกว่าลูกว่ายน้ำไม่เป็น ยังไงก็ไม่มีทางลงไปเองแน่ๆ แต่คำพูดนั้นกลับทำให้หลายคนยิ่งเชื่อว่า ผีบ่อมันเอาไปแล้ว จากนั้นหมู่บ้านต้องทำพิธีเลี้ยงผีบ่ออีกครั้ง มีการต้มไก่ทำข้าวเหนียวเหล้าขาว ธูปเทียน เอาไปวางข้างบ่อ พระก็นั่งสวด แต่ผมสังเกตดีๆว่า ตอนพระสวด เสียงลมที่พัดมามันแรงกว่าปกติ เหมือนมีใครมานั่งล้อมรอบอยู่เต็มไปหมด หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมก็ยิ่งไม่กล้าเดินคนเดียวใกล้บ่อเลย แต่โชคร้ายคือ บ้านผมอยู่ใกล้ทางที่ต้องผ่านบ่อนี้ประจำ คืนหนึ่งหลังจากกลับจากบ้านเพื่อน ผมจำได้ว่าเป็นราวเที่ยงคืน ผมพยายามเดินเร็วๆไม่มองเข้าไป แต่ทันทีที่เดินผ่าน เสียงนั้นมันกลับมาครับ เอก เสียงผู้หญิงเรียกชื่อผมอีกแล้ว คราวนี้ชัดจนขนคอผมลุกซู่ทั้งตัว ผมกัดฟันไม่หันไปมอง แต่เสียงมันดังขึ้นมาอีก เอก มึงลงมาน้ำกูแน่ ผมหยุดทันที ใจเต้นแรงจนหูอื้อเพราะชัดเลยว่ามันใช้ภาษาอีสาน สำเนียงชัดแจ๋วเหมือนคนหมู่บ้านเดียวกันด้วยซ้ำ พอผมหันขวับกลับไป ก็เห็นเป็นเงาผู้หญิงผมยาวนั่งยองๆริมบ่อ น้ำเกลือซึมไหลหยดจากปลายผมเธอเหมือนเพิ่งขึ้นมาจากบ่อ เธอเงยหน้ามาช้าๆแล้ว ยิ้ม ผมไม่รู้ว่าคืนนั้นวิ่งกลับบ้านมายังไง หัวใจมันเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา หลังจากนั้นทุกคืนผมฝันซ้ำเสมอเหมือนเดิม เห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งร้องไห้ริมบ่อ บางครั้งก็ตะโกนเรียกผม บางครั้งก็กวักมือชวนลงไป สิ่งที่ทำให้ผมหลอนที่สุดคือ กลิ่นคาวเค็มมันตามมาในฝันด้วย มันเหมือนกลิ่นเลือดคาวๆที่ติดจมูก จนตื่นขึ้นมากลางดึกก็ยังรู้สึกได้ หลายครั้งที่ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว แล้วพอเหลือบไปที่หน้าต่างบ้าน ผมจะเห็นเงาผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ไกลๆ ตรงทางไปบ่อเกลือ เธอไม่เคยหันหลังกลับ มีแต่ยืนนิ่งๆ จ้องมาทางบ้านผมตลอด คืนหนึ่ง หลังงานบุญเข้าพรรษา ผมกับเพื่อนๆนั่งกินเหล้ากันที่ศาลา ขากลับต้องผ่านบ่ออีกตามเคย เพื่อนผมชื่อโต้ง ดันพูดขึ้นมาแบบล้อเลียนว่า ผีบ่อเกลือ ผีหยัง กูนี่ละสิลองตะโกนเบิ่ง มันตะโกนลงไปในบ่อแบบไม่คิดชีวิตว่า เฮ้ย ผีบ่อเกลือ กูบักโต้ง มึงออกมาให้กูเห็นแน่ ผมแทบจะปิดปากมันทันที เพราะรู้ว่าคนแก่สั่งห้ามพูดแบบนี้เด็ดขาด แต่ก็ไม่ทันแล้ว คืนนั้นทั้งหมู่บ้านได้ยินเสียงลมพัดแรงผิดปกติ ต้นไม้รอบๆบ่อสั่นไหวเหมือนจะหัก ทั้งที่เป็นคืนเงียบสงัด เช้าวันต่อมา โต้งไม่ไปโรงเรียนครับ พอผมไปหาที่บ้าน มันไข้ขึ้นตัวร้อนจี๋ นอนเพ้อทั้งคืน แถมยังละเมอเรียกชื่อผมกับชื่อบ่อเกลือซ้ำๆ แม่มันถึงกับต้องไปนิมนต์พระมาที่บ้าน บอกว่าเหมือนมีอะไรเกาะติดอยู่ บรรยากาศในหมู่บ้านหลังจากนั้นยิ่งกดดัน ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงบ่อเกลือ แต่ยิ่งทำเหมือนไม่มีอะไร มันกลับยิ่งชัดเจนว่า มันกำลังมองเราอยู่
หลังจากโต้งป่วย เพราะดันท้าทายผีบ่อเกลือ เรื่องราวในหมู่ด้านก็ดูเหมือนจะเงียบไปพักใหญ่ แต่สำหรับผมมันไม่จบง่ายๆเลยครับ ทุกคืนผมยังคงฝันถึงผู้หญิงคนนั้นซ้ำๆ เธอไม่ได้ร้องไห้เหมือนก่อนแล้ว แต่เปลี่ยนเป็นจ้องมาที่ผมด้วยรอยยิ้มเย็นๆ รอยยิ้มที่มันไม่ใช่รอยยิ้มของคน แต่เหมือนคนที่กำลังรอเหยื่อมากกว่า สิ่งที่แปลกที่สุดคือ ทุกครั้งที่ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เสื้อผ้าผมมักจะเปียกชื้น เหมือนเพิ่งลุยน้ำทั้งที่ผมนอนอยู่บนเตียง แม่เริ่มเอะใจ บอกผมว่าอาจถูกผีหลอกเอาวิญญาณออกไปตอนนอน ถ้าเป็นจริง แสดงว่าผีบ่อมันหมายตาผมแล้ว วันหนึ่ง ผมตัดสินใจไปหายายคำซึ่งเป็นคนแก่ที่สุดในหมู่บ้าน อายุเกือบ90 แล้ว ยายแกนั่งหุงข้าวเหนียวอยู่หน้าบ้าน พอเห็นผมก็เรียกให้เข้าไปนั่ง ผมลังเลอยู่พักใหญ่ ก่อนตัดสินใจถามตรงๆ ยาย ผีบ่อเกลือมันเป็นอย่างกันแน่ ทำไมมันต้องมาหลอกคน ยายคำถอนหายใจยาว แล้วเล่าเรื่องที่ทำให้ผมขนลุกจนตัวสั่น เมื่อ 40 กว่าปีก่อน บ่อนี้มันไม่ได้เป็นบ่อเกลือแต่แรก มันเป็นบ่อน้ำธรรมดา คนสมัยนั้นก็มาตักน้ำกินน้ำใช้เอา อยู่บักเฮงผู้ใหญ่บ้านเก่า มันอยากเอาบ่อนี้ไปขุดขายเป็นบ่อเกลือ เพราะว่าดินมันมีเกลือมาก แต่ว่ามีคนค้านอยู่คนหนึ่ง ผู้หญิงสาวสวย ชื่อลำดวน เขาอยู่เรือนใกล้ๆบ่อ เธอบอกว่าบ่อนี้เป็นที่อยู่ของผีปู่ตา เฮ็ดบ่อว่าได้เด็ดขาด แต่ผู้ใหญ่บ่เชื่อ กลับหาว่าเธอเป็นตัวซวย ขวางความเจริญ คืนหนึ่ง ลำดวนหายไปเฉยๆ คนในหมู่บ้านก็ว่าเธอหนีไป แต่มีคนเห็นกับตาว่าเธอถูกจับมัดโยนลงบ่อนี่เอง แล้วเขาก็ทำพิธีปิดเงียบๆบ่ให้ใครพูด ผมนั่งฟังตาค้าง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด ยายคำพูดต่อเสียงสั่นๆว่า ตั้งแต่นั้นมา ใครมาทำไม่ดีกับบ่อ หรือท้าทาย มักสิถูกเอาไป เสียงผู้หญิงที่มึงได้ยิน ก็คือเสียงลำดวน เรื่องเล่าของยายคำทำให้ผมกลัว จนไม่กล้าเดินผ่านบ่ออีก แต่ยังไม่ทันพ้นอาทิตย์ เรื่องก็เกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เด็กผู้ชาย แต่เป็นเด็กผู้หญิง อายุแค่8 ขวบ ชื่อดา แม่ดาเล่าว่าเห็นลูกสาวนั่งเล่นตุ๊กตาอยู่หน้าบ้านตอนเย็นๆ แต่พอหันไปทำกับข้าวแค่แป๊บเดียว ลูกก็หายไป พอออกตามหาก็เจอรอยเท้าเล็กๆ เดินตรงไปทางบ่อเกลือ ผู้ใหญ่กับชาวบ้านรีบตามไป และสิ่งที่เจอก็คือ ตุ๊กตาของดา เปียกน้ำเละเทะ วางอยู่ริมบ่อ คราวนี้ทั้งหมู่บ้านฮือฮาใหญ่ ทุกคนเชื่อสนิทว่าเป็นผีลำดวนเอาไปจริงๆ คืนนั้นผมนอนไม่หลับอีกแล้ว ตัดสินใจแอบออกไปดูบ่อด้วยตัวเอง ไฟฉายในมือส่องไปตามทางเล็กหญ้าขึ้นรก ความเงียบทำให้ทุกก้าวเท้าของผมดังชัดกว่าปกติ พอเดินไปถึงบ่อ ผมก็เห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่ขอบบ่อจริงๆ เธอสวมชุดไทยเก่า สีซีด ผมยาวปกหน้าเหมือนในฝัน เธอนั่งหันหลังให้ผม ผมไม่เห็นหน้าชัด แต่จู่ๆ เธอก็เอื้อมมือขาวซีด ลงไปในบ่อ เหมือนกำลังล้วงหาอะไรบางอย่าง น้ำในบ่อกระเพื่อมขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างล่าง ทันใดนั้น เสียงเด็กร้องไห้ก็ดังขึ้นจากในบ่อ แม่ช่วยด้วย เสียงนั้นมันใช่ มันคือเสียงดาที่หายไป ผมตกใจสุดขีด รีบก้าวถอยหลัง แต่ดันเหยียบกิ่งไม้หักดังกรอบ ผู้หญิงคนนั้นหันขวับมามองทันที หน้าเธอซีดขาว ดวงตาดำสนิทไม่มีตาขาวเลย ปากยิ้มกว้างจนถึงแก้ม น้ำเกลือไหลย้อยจากปากเป็นสาย เธอยื่นมือมาทางผม แล้วพูดด้วยเสียงเย็นเยียวว่า เอก ลงมา ลงมานำเขาแน่ ผมช็อกจนแทบจะขยับไม่ได้ แต่ทันใดนั้น เสียงพระสวดจากวัดก็ดังแววมาอีกทันที มันเหมือนสะกิดให้ผมมีสติ รีบหันหลังวิ่งไม่คิดชีวิต รุ่งสาง ผมรีบไปหาโต้งที่ป่วยอยู่บ้าน พอเล่าให้ฟัง โต้งตัวสั่นใหญ่ ก่อนยอมสารภาพว่า วันนั้นกูไม่ได้แค่ตะโกนท้าผีอย่างเดียว กูกับพวกมันยังเอาก้อนหินโยนลงไปในบ่ออีกด้วย ตอนนั้นได้ยินเสียงเหมือนคนร้อง กูคิดว่าแค่ลม แต่พอกลับมา กูฝันเห็นผู้หญิงนั่งทับอกกูทุกคืน ยิ้มจนกูแทบขาดใจ ทุกบ้านพากันปิดประตู ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ่อเกลือตอนกลางคืนอีก แต่สำหรับผมมันไม่ใช่แค่กลัวอย่างเดียว มันเหมือนผมกำลังถูกจับจ้องทุกเวลา ทุกคืนผมยังฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นเหมือนเดิม แต่ความต่างคือ เธอไม่ใช่แค่ยิ้มและเรียกผมลงไป เธอเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ คืนแรก เธอยืนอยู่ริมบ่อ คืนต่อมา เธอเดินเข้ามาในบ้าน คืนที่สามเธอยืนอยู่ปลายเตียง ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เหงื่อไหลเย็นเฉียบ แต่พอหันไปมองหน้าต่าง สิ่งที่ผมเห็นทำให้ขาแทบหมดแรง เธอจริงๆ ยืนอยู่ตรงนั้น หน้าต่างห้องผมมองออกไปยังลานว่าง และเธอก็ยืนพิงเสาไฟฟ้า จ้องขึ้นมาที่ห้องผมเหมือนกำลังบอกว่า หนีไปไหนก็ไม่รอด คืนหนึ่งเป็นคืนเดือนดับ ฟ้ามืดสนิททั้งหมู่บ้าน เงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดกับลมพัดผ่านต้นไผ่ ผมกำลังนั่งอยู่ในบ้านกับแม่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนมาจากทางบ่อ เสียงมันดังจนหมู่บ้านสะเทือน ทุกบ้านเปิดไฟพรึบออกมาดู เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียงซ้อนกัน ทั้งเสียงผู้หญิง เด็กเล็ก คนแก่ เหมือนคนจำนวนมากกำลังถูกดึงลงไปใต้น้ำ ผู้ใหญ่บ้านรีบสั่งให้ผู้ชายเอาไปช่วยกันดู แต่พอเดินไปถึงบ่อ สิ่งที่เจอคือ น้ำในบ่อกำลังเดือดพล่านเหมือนหม้อข้าวเดือด มีฟองอากาศผุดขึ้นพรืดๆ เหมือนมีใครหลายคนกำลังหายใจใต้น้ำ แล้วจู่ๆ มือซีดๆหลายสิบมือก็โผล่ขึ้นมาเกาะขอบบ่อ เล็บยาวแหลมจิกลงในดิน กรีดเสียงข่วนจนฝังไปทั้งใจ ชาวบ้านแตกตื่น บางคนวิ่งหนี บางคนยืนตัวแข็งพูดไม่ออก ผมยืนอยู่ห่างๆ แต่ก็เห็นชัดเจนว่ามีเงาร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมากลางบ่อ ร่างผู้หญิงในชุดไทยซีดเก่าๆ เธอเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ และพูดเสียงก้องสะท้อนว่า ของ ของข้า คืนมา ผู้ใหญ่บ้านรีบไปตามหลวงตาที่วัดมา หลวงตาพยายามทำพิธีสวดข้างบ่อ ชาวบ้านตั้งโต๊ะบูชา จุดธูปเทียน กะว่าทำบุญให้ผีได้ไปเกิด แต่พอสวดไปได้แค่ครึ่งเดียว เสียงลมพัดแรงมากจนเทียนดับหมด ธูปหักกลาง เปลวไฟจากกองไฟที่จุดอยู่ก็พุ่งขึ้นสูงเหมือนมีคนสาดน้ำมัน แล้วเสียงหัวเราะของผู้หญิงก็ดังลั่นรอบบ่อ หัวเราะยาวๆจนทุกคนสยองขวัญ น้ำในบ่อก็พล่านแรงขึ้นจนเหมือนมันกำลังโกรธ หลวงจาหน้าซีด รีบหยุดสวด แล้วบอกเสียงสั่นๆว่า มันบ่ใช่ผีธรรมดาแล้ว มันเป็นผีอาฆาต ผูกใจเจ็บอยู่กับบ่อนี้ ถ้าเฮาบ่หาทางแก้ มันสิบ่หยุดแค่หลอก แต่มันสิเอาคนไปอีก หลังวิธีล้มเหลวไม่กี่วัน โต้งที่ป่วยหนักตั้งแต่วันท้าผี ก็อาการแย่ลงเรื่อยๆ ไข้ขึ้นจนตัวสั่น เพ้อทั้งคืน พูดซ้ำๆว่า มันมาแล้ว มันเรียกกูลงไป กูลงไปบ่ได้ คืนสุดท้ายก่อนโต้งสิ้นใจ มันตะโกนลั่นบ้านว่าเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ปลายเตียง ยื่นมือมาจับขามัน แล้วโต้งก็หยุดหายใจไปตรงนั้นเลย ตอนเอาศพโต้งไปเผาที่วัด ชาวบ้านหลายคนสาบานว่า เห็นควันไฟลอยวนเป็นรูปผู้หญิง ยิ้มสะแยะอยู่เหนือต้นโพ หลังงานศพโต้งผมแทบไม่อยากออกจากบ้าน แต่ก็ยังนอนไม่ได้เลยสักคืน เพราะเสียงเคาะหน้าต่างจะดังทุกตี 3เหมือนกันเป๊ะ ผมตัดสินใจกลับไปหายายคำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ยายคำดูเหมือนจะรอจะเล่าให้ผมฟังอยู่แล้ว ยายคำพูดฉาๆว่า เอกเอ๋ย เรื่องลำดวนที่หายไปบ่ได้มีแต่แค่นั้น ผมนั่งฟังตัวแข็ง ตอนเฮงมันจับลำดวนไป มันบ่ได้ฆ่าเธอตายอย่างเดียว แต่เขายังข่มเหงเธอก่อน จึงโยนลงบ่อ ปิดปากทุกอย่าง มันเลยอาฆาตแรง บ่ได้ผูกแค่เฮง แต่ผูกกับคนทั้งหมู่บ้าน ที่เฮ็ดเป็นบ่เห็นวันนั้น
ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็เหมือนถูกบีบด้วยความกลัว ทุกบ้านปิดเงียบตั้งแต่หัวค่ำ ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ่อเกลืออีก แม้แต่กลางวันยังมีคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงยืนมองอยู่ในน้ำ ผมเองก็ไม่ต่างกัน ทุกคืนผมแทบไม่ได้นอน เสียงเคาะหน้าต่างยังดังตรงเวลาตี 3เหมือนเดิม บางคืนหนักกว่านั้น ผมได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆข้างหู เอก ลงมาหาอีหลีเด้อ ของกูอะอยู่กับมึง ผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมด่วนที่ศาลากลางบ้าน ทุกคนหน้าซีด บางคนสวมสายสิญจน์เต็มตัว บางคนถือพระเครื่องแน่นเหมือนกลัวจะหลุดจากคอ หลวงตาจากวัดก็มาด้วย ท่านพูดเสียงหนักว่า บ่อเกลือนี่ มันบ่ใช่แค่ที่มีผีธรรมดา แต่เป็นที่สาป วิญญาณลำดวนถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ความเจ็บความอาฆาตมันผูกไว้กับดินน้ำตรงนั้น ถ้าบ่แก้ มันสิเอาคนไปเรื่อยๆ ผู้ใหญ่บ้านถามด้วยเสียงสั่นๆว่า แล้วต้องแก้จั่งใดหลวงตา หลวงตาหลับตาไปพักใหญ่ ก่อนตอบว่า มันบ่มีทางอื่นแล้ว ต้องเผชิญหน้า ต้องไปทำพิธี คืนความจริง ให้วิญญาณรู้ว่าเรื่องราวมันจบแล้ว บ่มีไผปิดบังอีก แต่พิธีนี้ต้องมีคนของมันอยู่ด้วย และคนนั้นก็คือเอก ทุกคนหันมามองผมพร้อมกัน หัวใจผมตกไปอยู่ตาตุ่มทันที คืนนั้นทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันที่บ่อเกลือ จุดไฟรอบๆ จัดโต๊ะบูชาเต็มไปด้วยข้าว น้ำ หมากพลู และผ้าซิ่นไหมสำหรับวิญญาณลำดวน หลวงตาให้ผมยืนอยู่ใกล้ๆขอกบ่อ มือถือสายสิญจน์ที่โยงออกมาจากบทสวด ผมทั้งสั่นทั้งเหงื่อแตก ไม่รู้เลยว่าต้องเจออะไร เมื่อเสียงสวดเริ่มดังขึ้น น้ำในบ่อก็เริ่มพล่านอีกครั้ง คราวนี้แรงยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ฟองอากาศผุดพรวดขึ้นมา เหมือนมีใครหลายคนกำลังจะโผล่ขึ้นมา แล้วร่างผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏขึ้นจากน้ำอย่างช้าๆ เสื้อผ้าซีดเก่า ผมยาวเปียกปรก หน้าตาซีดเผือด แต่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ดวงตาจ้องตรงมาที่ผมเพียงคนเดียว เธอพูดเสียงก้องว่า ของกูอยู่กับมึง ส่งคืนมาก่อนที่มึงสิได้ตาย ผมแทบจะทรุด แต่หลวงตาตะโกนบอก เอก บอกความจริงกับเขา บอกให้หมด เฮ็ดให้วิญญาณมันฮู้ว่าโลกนี้บ่ได้ลืมมัน ผมรวบรวมแรงทั้งหมด ตะโกนใส่บ่อว่า ลำดวน กูฮู้แล้วว่าเกิดหยังขึ้นกับเจ้า ฮู้แล้วว่าเฮงมันฆ่าเจ้า เฮงมันเหยียดหยามเจ้าก่อนสิฆ่า แล้วมันปิดปากทุกคน แต่วันนี้หมู่บ้านบ่ได้ปิดอีกต่อไป ทุกคนฮู้ความจริงแล้ว เจ้าบ่ได้ตายเปล่า เสียงสะท้อนก้องไปทั่วบ่อ วิญญาณลำดวนหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง น้ำตาไหลอาบแก้มเธอ แต่แล้วรอยยิ้มบิดเกลียวก็ปรากฏขึ้น เธอหัวเราะเยาะและพูดว่า แล้วมึงล่ะ มึงสิฮับแทนพวกมันได้บ่ ทันใดนั้น น้ำในบ่อพุ่งสูงขึ้นเหมือนคลื่นยักษ์ กระโจนเข้าหาผมตรงๆ หลวงตารีบสวดแรงขึ้น เร็วขึ้น เสียงเหมือนจะขาดใจ ท่านตะโกนบอกให้ชาวบ้านทุกคนช่วยกันสวด พลังเสียงดังสะเทือนก้องไปรอบๆ ผมถูกคลื่นกระแทกจนล้ม แต่ในมือนั้นยังจับสายสิญจน์แน่น สายสิญจน์เปล่งแสงสว่างวาบออกว่าท่ามกลางความมืด ร่างลำดวนกรีดร้องเสียงดังจนแทบแก้วหูแตก เสียงนั้นเหมือนรวมวิญญาณนับร้อยนับพันกรีดร้องพร้อมกัน แล้วทันใดนั้น แสงจากสายสิญจน์ก็ห่อหุ้มร่างเธอ ก่อนค่อยๆ ดึงลงไปในบ่อ น้ำที่พล่านเดือดพลันเงียบลง เหมือนบ่อเกลือกลับเป็นเพียงน้ำธรรมดาอีกครั้ง หลวงตาพูดเสียงอ่อนแรงว่า วิญญาณไปแล้ว แต่บ่อนี้สิยังเป็นที่ต้องสาปต่อไป ไม่มีไผควรเข้ามาอีก เฮาต้องปิดที่นี่ไว้ และทำบุญทุกปี เพื่อบอกว่าลำดวนบ่ได้ถูกลืม ชาวบ้านพากันก้มกราบ น้ำตาไหลพราก หลายคนร้องไห้โฮออกมาด้วยความโล่งอก ผมเองยืนมองบ่อน้ำ เงียบงัน เหมือนทุกอย่างจบแล้ว แต่ในใจยังสั่นระรัวไม่หาย หมู่บ้านปิดบ่อเกลือถาวร เอาดินถม สร้างศาลเล็กไว้บูชาลำดวน ทุกปีมีงานทำบุญอุทิศให้ ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อบ่อเกลืออย่างตรงๆ อีก แต่สำหรับผม ทุกครั้งที่ผ่านตรงนั้น ไม่ว่ากลางวันแดดจ้า หรือกลางคืนสงัด ผมยังคงรู้สึกได้ว่า มีใครบางคนยืนมองจากใต้ดิน ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเรื่องหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ
ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็เหมือนถูกบีบด้วยความกลัว ทุกบ้านปิดเงียบตั้งแต่หัวค่ำไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ่อเกลืออีก แม้แต่กลางวันยังมีคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิง ยืนมองอยู่ในน้ำผมเองก็ไม่ต่างกัน ทุกคืนผมแทบไม่ได้นอน เสียงเคาะหน้าต่างยังดังตรงเวลาตี 3เหมือนเดิม บางคืนหนักกว่านั้น ผมได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆข้างหู เอก ลงมาหาอีหลีเด้อของกูอยู่กับมึง ผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมด่วนที่ศาลากลางบ้าน ทุกคนหน้าซีด บางคนสวมสายสิญจน์เต็มตัว บางคนถือพระเครื่องแน่นเหมือนกลัวจะหลุดจากคอ หลวงตาจากวัดก็มาด้วย ท่านพูดเสียงหนักว่า บ่อเกลือนี่ มันบ่ใช่แค่ที่มีผีธรรมดา แต่เป็นที่สาป วิญญาณลำดวนถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ความเจ็บความอาฆาตมันผูกไว้กับดินน้ำตรงนั้น ถ้ามันบ่แก้ มันสิเอาคนไปเรื่อยๆ ผู้ใหญ่บ้านถามด้วยเสียงสั่นๆ แล้วต้องแก้จังใดหลวงตา หลวงตาหลับตาไปพักใหญ่ ก่อนตอบว่า มันบ่มีทางอื่นแล้ว ต้องเผชิญหน้า ต้องไปทำพิธี คืนความจริง ให้วิญญาณรู้ว่าเรื่องราวมันจบแล้ว บ่มีไผปิดบังอีก แต่พิธีนี้ต้องมีคนของมันอยู่ด้วย และคนนั้นก็คือเอก ทุกคนหันมามองผมพร้อมกัน หัวใจผมตกไปอยู่ตาตุ่มทันที คืนนั้นทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันที่บ่อเกลือ จุดไฟรอบๆ จัดโต๊ะบูชาเต็มไปด้วยข้าว น้ำ หมากพลู และผ้าซิ่นใหม่สำหรับวิญญาณลำดวน หลวงตาให้ผมยืนอยู่ใกล้ๆขอบบ่อ มือถือสายสิญจน์ที่โยงออกมาจากบทสวด ผมทั้งสั่นทั้งเหงื่อแตก ไม่รู้เลยว่าต้องเจออะไร เมื่อเสียงสวดเริ่มดัง น้ำในบ่อก็เริ่มพล่านอีกครั้ง คราวนี้แรงยิ่งกว่าครั้งไหน ฟองอากาศผุดพรวดเหมือนมีใครหลายคนกำลังจะโผล่ขึ้นมา แล้วร่างผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏขึ้นจากน้ำอย่างช้าๆ เสื้อผ้าซีด เก่า ผมยาวเปียกปลก หน้าตาซีดเผือด แต่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ดวงตาจ้องตรงมาที่ผมเพียงคนเดียว เธอพูดเสียงก้องว่า ของกูอยู่กับมึง ส่งคืนมาก่อนที่มึงสิได้ตาย ผมแทบจะทรุด แต่หลวงตาตะโกนบอก เอก บอกความจริงกับเขา บอกให้หมด เฮ็ดให้วิญญาณมันฮู้ว่าโลกนี้บ่ได้ลืมมัน ผมรวบรวมแรงทั้งหมด ตะโกนใส่บ่อ ลำดวน กูฮู้แล้วว่าเกิดหยังขึ้นกับเจ้า ฮู้แล้วว่าเฮงมันฆ่าเจ้า เฮงมันเหยียดหยามเจ้าก่อนสิฆ่า แล้วมันปิดปากทุกคน แต่วันนี้หมู่บ้านบ่ได้ปิดอีกต่อไป ทุกคนรู้ความจริงแล้ว เจ้าบ่ได้ตายเปล่า เสียงสะท้อนก้องไปทั่วบ่อ วิญญาณลำดวนหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง น้ำตาไหลอาบแก้มเธอ แต่แล้วรอยยิ้มบิดเบี้ยวก็ปรากฏขึ้น เธอหัวเราะเยาะและพูดว่า แล้วมึงล่ะสิรับแทนพวกมันได้บ่ ทันใดนั้น น้ำในบ่อพุ่งสูงขึ้นเหมือนคลื่นยักษ์ กระโจนเข้าหาผมตรงๆ หลวงตารีบสวดแรงขึ้น เร็วขึ้น เสียงเหมือนจะขาดใจ ท่านตะโกนบอกให้ทุกคนช่วยกันสวด พลังเสียงดังสะเทือนก้องไปรอบๆ ผมถูกคลื่นกระแทกจนล้ม แต่ในมือนั้นยังจับสายสิญจน์แน่น สายสิญจน์เปล่งแสงวาบออกมาท่ามกลางความมืด ร่างลำดวนกรีดร้องเสียงดัง จนแทบแก้วหูแตก เสียงนั้นเหมือนรวมวิญญาณนับร้อยนับพันกรีดร้องพร้อมกัน แล้วทันใดนั้น แสงจากสายสิญจน์ก็ห่อหุ้มร่างเธอ ก่อนก็ค่อยดึงลงไปในบ่อ น้ำที่พล่านเดือดพลันเงียบลง เหมือนบ่อเกลือกลับเป็นเพียงน้ำธรรมดาอีกครั้ง หลวงตาพูดเสียงอ่อนแรงว่า วิญญาณไปแล้ว แต่บ่อนี้สิยังเป็นที่ต้องสาปต่อไป ไม่มีไผควรเข้ามาอีก เฮาต้องปิดที่นี่ไว้ และทำบุญทุกปี เพื่อบอกว่าลำดวนบ่ได้ถูกลืม ชาวบ้านพากันก้มกราบ น้ำตาไหลพราก หลายคนร้องไห้โฮออกมาด้วยความโล่งอก ผมยืนมองบ่อน้ำเงียบงัน เหมือนทุกอย่างจบแล้ว แต่ในใจยังสั่นระถือไม่หาย หมู่บ้านปิดบ่อเกลือถาวร เอาดินถม สร้างศาลเล็กไว้บูชาลำดวน ทุกปีมีงานทำบุญอุทิศให้ ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อบ่อเกลืออย่างตรงๆอีก แต่สำหรับผมทุกครั้งที่ผ่านตรงนั้น ไม่ว่ากลางวันแดดจ้า หรือกลางคืนสงัด ผมยังคงรู้สึกได้ว่า มีใครบางคน ยืนมองจากใต้ดิน ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเรื่องหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ